ผม
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะเมื่อกี้หนูแอบพูดคุยกับพี่เขามานิดนึงค่ะ
นี่เลยน้องเอมต้อง
แต่พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวน้องชะเอมรอฟังบนเวทีพร้อมกับแขกผู้มีเกียรติเลยแล้วกัน
ใช่นะฮะ ดีใจด้วยนะ 3G ก็กำลังจะมีแล้วนะฮะประเทศอื่นมีไปหมดแล้ว <laughs> โอเคมาเชิญเขาเลยดีกว่าน้องเชมครับ
อ่า บ้าเดี๋ยวเขาก็มี 4G แล้วตัวเอง <laughs> ค่ะ ขอเชิญนะคะ พี่เอกพงศ์ขัตติยะค่ะ
ขอเสียงตบมือด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วพี่เอกพงศ์เป็นอาจารย์ค่ะ แต่ คือเราเห็นหน้าพี่เขาเรารู้สึกว่าแบบเป็นรุ่นพี่เราไอ้นี่แหละ
อ้าว
ยังไม่แก่เลยอย่างเงี้ย
น้อง น้องเขาไม่ขึ้นมาด้วยเหรอครับพี่
พี่แมนคะทำงาน
ผมเดินเร็วไป
งั้นพี่ <laughs> โอเคโอเคโอเค
ก่อนค่ะพี่ <laughs> ค่ะ
นะฮะมาถึงนี่เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านแอปนะครับพี่เชี่ยวชาญยังไงครับพี่
อ๋อครับผม ก็เป็นอาจารย์สอนทางด้านนี้นะครับแล้วก็มีส่วนในการ
อ๋อครับ
ในเกี่ยวกับโปรเจกต์ทำแอปพลิเคชันบนมือถือ
อ่า
อืม
โอ้โหนี่
นะฮะแล้วก็ iPhone
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะน้อง
ใช่ หนู
อ่า
เชม
ก็มีอย่างนี้หนูก็จะใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้เมื่อกี้โหลดไปแล้วนี่โหลดไปยังเชมโหลดไปยัง
อ่า
โหลดไม่ติดค่ะ
นะครับตอน 3G ยังไม่เข้าแถวนี้
เมื่อกี้เห็นว่า
เออ
น้องชะเอมเนี่ยอยากเป็นลูกค้ายังไม่ได้เป็นลูกค้าแต่ว่า
ครับผม อยาก ยังไม่ได้ลูกค้า
อยากที่จะศึกษาเรื่องแอปพลิเคชัน
ใช่
อยากเห็นมากพี่
ตัว
ใช่ค่ะ
คุณ
นี้เลยฮะก็คือวันนี้ที่ผมมาเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่อยากจะ
อืม ครับผม
นำเสนอนะครับเรียกว่าแอปพลิเคชันนะครับเนื่องจากว่าเทรนด์ช่วงนี้ก็ต้องเป็น
อืม
iPhone iPad อะไร
ใช
แน่นอนพี่นะฮะต่อนนี้เข้าถึงวัยรุ่นทั้งหมด
แน่นอนนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวผมก็อยากจะ demo ให้ทุกท่านเห็นชัดๆเลยว่าเอ๊ะไอแอปพลิเคชัน
demo ที่อยู่ตรงทองหล่อเหรอครับผมอ๋อโทษ
ไม่ใช่ครับผม
อันนั้นมันร้าน
ครับโทษ
ขอบคุณมากนะฮะ
ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราชมดีกว่า
ผมอยากจะให้ดู demo นิดหนึ่งว่าแอปพลิเคชัน
ครับผม
ค่ะ
ตรงเนี้ยนะครับมันทำมาสำหรับคนใช้แอปยังไงนะครับตามคอน
ครับผม อ่า
อ่า
เซปต์เลยคู่ใจคนใช้แอป
แต่ความจริงเนี่ยผมรู้มากกับพี่นะคนใช้แอปเนี่ยต้องไปถามใครรู้ไหม
นะครับ ถามใคร
ใครคะ
สงกรานต์ครับผม
นี่ไงนั่นมันพี่แอปทักษะ
ทำไมอ่ะ
เลิกเล่นเลิกเล่นแล้วฮะโอเค
ออน
อ๋อโทษครับพี่
โอเคครับ
อ่า
นี่นะฮะเริ่มยังไงก่อนเลยอันดับแรก
ก็ ตัวนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันนะ
โอ้
ครับพี่
ครับบน iPhone
ทุกท่านคะใครที่มีโทรศัพท์นะคะ iPhone นะคะ หยิบขึ้นมาเลยค่ะพี่
นะครับ
ครับผม
สำหรับท่านที่มีนะครับสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชัน Meccanic ได้นะครับตามชื่อ
ครับ
Meccanic ได้เลยนะครับ
ค่ะ ก็คือเข้าไปใน App Store ใช่ไหมคะ
แล้ว ก็ ใช่เข้าไปที่ App Store แล้วก็ที่สำคัญโหลดฟรีฮะ
โอ้โห
เพราะว่าคุณมงคลเขาอยากจะตอบแทนให้ลูกค้า
พี่มงคลน่ารักอีกแล้ว
สุดยอดค่ะพี่
สุดยอดเลยครับอ่ะทีนี้มาดูกันว่าแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับหน้าตาโอ้โหสวยนะฮะ
ครับ
ชงเองครับ
ชงเองค่ะเราต้องชงกันเองค่ะพี่สวยจริงๆ
พี่ผมไม่ช่วยนะพี่เอาโอเค
เมื่อกี้หนูแอบเห็นแล้ว ตัวสัญลักษณ์ค่ะ ไอคอนแบบน่ารักมากเป็นเขียวๆแดง
ใช่ครับ ไอคอนเป็นตัว Meccanic นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับฟีเจอร์หลักๆเนี่ยนะครับ
ครับผม
เราทำมาเพื่อคนใช้แก๊สนะครับอย่างแรกเนี่ยนะครับสำหรับลูกค้าหรือว่าผู้ใช้ที่สนใจนะครับ
ครับผม ครับ
เริ่มต้นเรามีฟีเจอร์อัปเดตข้อมูล
อันนี้พี่
นี่จะเป็น
ๆ
กำลังจะบอกว่าสามารถรู้
ข่าวสาร
อืม
ได้หมดเลยว่าอุปกรณ์เหมือนที่พี่มงคล
ใช
ใช่นะค่รับ
บอกตัวไหนไม่ยุ่งกับไฟตัวไหนเป็นมากกว่าจมูกของ
ตัวไหนยังไง
ใช่
คนถึง10เท่า
ใช่
อืม
ปลอดภัยดูได้หมด
แล้ว
ฮะ
ก็เวลาเรามีข่าวสารดีๆเราก็จะบอก
ครับผม
ใช่ครับถ้ามีข่าวสารดีๆเนี่ย
อ๋อค่ะ
ตัวนี้จะแบบลูกค้าสามารถจะติดตามอย่างใกล้ชิดเลย
พูดง่ายๆว่าเหมือนกับอยู่กับพี่มงคล24ชั่วโมง
แน่นอนนะครับเอาคุณมงคลไปไว้ที่บ้านได้
อัปเดตอะไรใหม่ๆตลอด
ใครมีแฟน
เลยนะครับตัวเป็น
ได้
ก็เลิกกับแฟนแหละหนูว่า
เนี่ย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราสามารถโหลดเข้าไปดูรายละเอียด
<laughs> ครับผม
อ่าชัดเจนนะคะ
เราก็จะมีเว็บไซต์ของทาง Meccanic
ครบถ้วน
ให้ดูได้นะครับ
สุดยอดจริงๆนะพี่
นี่จะเป็นข้อมูล
ค่ะ
สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้อันที่1นะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
อันที่2เนี่ยฟีเจอร์ตัวนี้ก็น่าจะถูกใจ
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
ถามว่าตัวนี้นะครับเป็นคำถามที่ผู้ใช้แก๊สเนี่ยนะครับ เราอยากจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราติดแก๊สมาเนี่ย
ครับผม
เอ๊ะมันประหยัดไปจริงไหม
เออหลายๆคนถามบางคนผมเคยคุยกับแท็กซี่นะแท็กซี่บอกก็ถ้าคุณใช้เยอะก็ติดก็เป็นคำตอบของพี่เขาแหละแบบบ้านๆแบบผมชอบแนวนั้นแนวนั้นเออเออ
หรือว่า ใช่ อ่า อ่า ใช่ ใช่ ใช่ครับแต่ว่าตัวเนี้ยนะครับ ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะ ใช้แอปพลิเคชันตัวเนี้ยในการ tracking
ครับ อืม
หรือว่าดูนะทุกครั้งที่เราเติมแก๊สเนี่ยนะครับ
ครับ
เราสามารถบันทึกข้อมูลได้ว่าเริ่มต้นเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ
เหมือนเรากดระยะทางอะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช่นะครับเราอยากที่จะว่าติดตามผลการใช้งานของแก๊สเราเครื่องยนต์
อืม
ครับผมครับผม
เราตลอดนะครับ
ค่ะ
เราก็
คลิกเข้าไปเลย
กด นะครับเติมแก๊สนะครับเริ่มต้นด้วยการ
ที่นี่เลย
ค่ะ
เติมแก๊ส
เติมแก๊ส
แล้วก็กด reset เลขกิโล
เติม
reset กิโลครับ
นะครับเพื่อให้ค่ามัน reset นะครับจากนั้นเนี่ยเริ่มต้นเราก็จะ
ถูกต้อง
พิมพ์ระยะทางที่ไปวิ่งมา
โอ้โห
อ่า
ไม่ใช่วิ่งนะฮะขับรถ
ครับพี่อย่าตลกกับผมสิแหมมันเป็นหน้าที่ผมก็คือพี่กำลังจะบอกว่า
อ่ะ <laughs> แม่
ต้องไปวิ่งก่อน
คำนวณจากที่อยู่หน้าจอรถไว้ก่อน
ไม่ใช่ไปวิ่งอย่างนี้
น่ะไม่ใช่นะคะ
โอเค
ขับรถไป
พี่
เดี๋ยวไปจัดรายการด้วยกันพี่
<laughs> นะหนูกลัว
ขับรถไปจนแก๊สหมดนะ
ครับผม
ค่ะ
หมดเสร็จปุ๊บนะครับทันทีที่เข้าปั๊มเติมปุ๊บนะใส่ระยะทางที่อยู่บนเลขไมล์คุณ
ครับผม ตรงนั้นไป
เราใส่ไปสมมุติว่า
ฟับสมมติอ่ะ10,000 กิโลปะ
อันนี้ก็เกินไปฮะ
โอเคครับผม
200 กิโลฮะ
โอเคได้ครับพี่
ค่ะ
แล้วก็พิมพ์ว่าเติมเต็มถังครั้งที่2เนี่ยเติมไม่กี่ลิตร
ครับผม
ใส่ไป15 ลิตรนะครับ
อืม
15 ลิตร
เป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ครับผม
แล้วก็จำนวนเงินที่จ่ายไปนะครับสมมุติว่า150
นี่ จ่ายไปเท่าไหร่
บาทนะครับ
โอ้โหนะฮะ
อันนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะครับ
ถูกมาก
ครับผม
จริง
ตัวเลขในฝันเลยนะฮะ
โอเค
ระบบจะคำนวณให้ว่า
เรียบร้อย
ๆเฮ้
13 กิโลเมตรต่อลิตร
ย
13.33 กิโลเมตรต่อ
จริงเหรอ
ใช่ครับนะครับตื่นเต้นไหมครับขอเสียงตบมือหน่อยฮะ
ลิตรนะฮะ ครับผม
จริงๆอ่ะนี่คือปัญหาจริงๆอ่ะเพราะว่าล่าสุด
คือใช่แล้วก็
หนูไปเติม
อืม
แล้วเขาบอกหนูว่า คือนี่หนูสาบานค่ะหนูงงมาก
อ่า
คือพี่หนูโทรบอกว่าเอมเติมแก๊สด้วยนะแก๊สหมดหนูก็ขับเข้าไปพี่ที่
ว่า
ครับ
อืม
ปั๊มหนูก็บอกเขาใช่ไหมคะว่า
ครับ
ว่า
พี่300อันนี้คือเป็น standard หนูคือหนูไม่เติมเยอะเพราะเดี๋ยวคนที่บ้านเอาไปขับเยอะไงหนูก็จ่ายไป300หนูบอกเขาพี่คะ300เขาได้มาบอกหนูงี้ค่ะพี่
อืม อ่า ว่า
ครับว่า
ทั้งหมด196บาทครับหนูก็เฮ้ยแก๊สหมดทำไมเท่านี้เขาบอกว่า
NGV อืม
อันนี้ NGV
มันเต็มแล้วจริงๆครับ
ครับ
อืม
หนูก็งงก็หนูก็คำนวณไม่เป็นค่ะ
ผม
ครับ
หนูก็เลยกลับมาบอกพี่ว่าหนูจ่ายแค่196บาทพี่หนูก็โกรธหนูหาว่าหนูงก
อืม ยังไป
อืม
เออ
คือมันมีวิธีอย่างนี้ไงคะ
มีแล้วไงอันนี้
ใช่
อ่
สามารถคำนวณ
ตัวนี้
า
ได้เลย
ใช้ได้เลยแล้วก็
ใช้ได้
สามารถที่จะคำนวณครั้งต่อไปได้สมมติครั้งนี้อ่ะได้ละต่อไปเราก็กด
ครั้งต่อไปได้
next เป็นรอบที่2
ครับผม
ก็เติมไป
เรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ทำแบบนี้ไปเรื่อย
เพราะฉะนั้นเราสามารถกลับมาดูได้ว่าเอ๊ะ
อ๋อมันบันทึกไว้ด้วย
ใช่บันทึกไว้แล้วกลับมาดูอ๋อ
ค่ะ
รถของเราเนี่ยประหยัด
ๆพี่ก็เลยจะบอกว่าเราสามารถที่คำนวณด้วยตัวเองได้ง่ายๆ
โอ้โห
ใช่นะครับ
ว่าค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยมันเท่าไหร่มันถูกกว่าจริงไหมแล้วมันคุ้มกว่าจริงไหม
ถูกต้องฮะ ใช่ ถูกต้อง
สุดยอดมาก
บางทีติดแก๊สไปผมไม่รู้ราคานะประมาณ 30,000 40,000สมมติประมาณนี้แล้วลองคำนวณว่าเสียเงินครั้งเดียวเนี่ยกับคำนวณชีวิตในอนาคตเนี่ยมัน
อ่า ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ประหยัดเยอะจริงๆเนาะ
โอ้โหผมเก่งไหมเนี่ย
สุดยอดสุดยอดเลยฮะ
นะฮะ
สุดยอดมอไซค์ยังไม่มีพี่
<laughs> มีอะไรอีกพี่มีอะไรอีก
ดีไหมฮะอันนี้อินอันนี้อินเพราะว่าผมก็ใช้แก๊ส
อันนี้อิน อ่าอ่า
ชอบชอบ
แล้วรู้สึกว่าชอบนะครับ
ครับผม
อืม
ถัดมานะครับตัวนี้อันนี้ไฮไลท์เลยครับ
โอ้ยผมชอบตรงนี้มาก
เฮ้ยอันนี้คืออะไรคะอันนี้คืออะไร
ยังฮะ
ที่น้องเชเอมบอกไงว่าหาจุดเติมแก๊สได้ที่ไหนถูกไหมคุณ
ฮะ จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
เออ
อ่า
ตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือว่าเวลาที่เราเติมแก๊สเนี่ยเวลาที่ขับรถในพื้นที่เนี่ย
Navigator ครับพี่ อือฮึ
ไม่เป็นไรนะครับเรารู้ปั๊มเรา
ครับผม
ค่ะ
อยู่แล้ว
ครับผม
แต่ว่าเวลาไปต่างจังหวัด
เออเนี่ย
ไปเชียงใหม่ไปอย่างเงี้ยนะครับ
น่าแหละ
ไม่รู้ทาง
ค่ะ
เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะ
ละ
ต้องมานั่งลุ้น
เคว้ง
ว่าจะเจอปั๊ม
<laughs> หนูจะเคว้ง
อีกกี่กิโล
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้จริงอันนี้จริงคนใช้แก๊สจะรู้ดีนะครับผมก็ใช้
อืม ครับผม อืม
ทีเนี้ยนะครับแอปพลิเคชันของเรา
อัน นี้ผมลอง test มาแล้ว
เป็นไงบ้างฮะ
ดีไหมพี่
ก่อนไปต่างจังหวัดแล้วก็แก๊สหมดเหมือนกันก็
เป็นไงคะพี่มงคล
อืม
ลองเช็คดู
ครับผม
เอออัปเดตมากเลยนะ
อัปเดตครับ
นี่ชม
คือขึ้นเลยใช่ไหมคะ
แอปตัวเอง
คือตัวเนี้ยนะครับข้อมูลเนี่ยต้องบอกว่ามีทั้ง NGV
ครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ LPG
LPG
RPG มีไหมครับ
อืม
ไม่มีฮะอันนั้น
เพราะผม
เออเห
<laughs> โอเค
ตลกอีกแล้วนะฮะ
อะหนูว่าแล้ว
นะครับ
เอาต่อไป
ทั้งสองตัวนี้นะครับคือข้อมูลทั้งประเทศไทยนะครับมีข้อมูลทั้งหมด
ครับผม ครับพี่
1,333 ปั๊ม
โอ้โห
ณปัจจุบันนะครับซึ่งจะอัปเดตอีกเรื่อย
เย
พูดง่ายๆว่าทั่ว้ถึง
ติด
ๆทั่ว
จริง
แก๊สติด
ถึง
อืม
แก๊สติด
ติดแก๊สนะฮะ
ๆติดแก๊สติดแก๊สติดแก๊สเออ
นะครับแล้วก็จะ
คึกแล้วอ่ะ
รวมปั๊มที่กำลังก่อสร้างด้วยนะครับแต่ว่า
ครับผม
ค่ะ
ทีเนี้ย
อ่ะยังไงพี่ข้อดี
เราก็สามารถที่จะ
ยังไงดีคะทำงานยังไงดีคะสมมุติ
ของมัน
สมมติว่า
ว่าหนู
เราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา
จะหาอ่าฮะ
ครับผม
ใช่นะครับเราบอกว่าเราจะหา
ครับ
NGV นะครับ
ครับผม
ค่ะ
แผนที่ก็จะโชว์ปั๊มใกล้เคียงขึ้นมาเป็น pin นะครับเราก็สามารถเลือกปั๊ม
ค่ะ
อืม
ไปแตะปุ๊บเขาจะโชว์ระยะทาง3 กิโลเมตร
โอ้โห ค่ะ
ครับผม
นะครับแล้วก็สามารถที่จะกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาเส้นทาง
อือฮึ
นะครับเส้นทางไปได้
เฮ้ย
นะครับ
สุดยอด
ไม่ใช่แล้วล่ะอย่างเนี้ย
เห็นไหมเชเอมง่ายไหม
ใช่สิฮะ
ง่ายเลยครับ
ง่ายมากเชเอมนะคะ
แม่คะแม่หนูมาด้วยแม่
นะครับ
เออ
คะ
ตัวนี้เนี่ย
ถอยรถให้หนูเลย
ยังไม่พอนะครับ
ยังไม่พอยังไม่พอน้องเชเอมยังมีอีกนะครับ
ของเราไม่ธรรมดานะครับ
ฮะ
ของเราเนี่ยนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดปั๊ม
ครับผม
นะฮะแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยนะครับยังมีเกม
นี่คือ
เกม
ให้เล่น
พี่จะไม่ให้ผมขับรถเลยเหรอฮะ
ฮะ
ฮะ
ครับผม
ระหว่าง
สนุกแล้วล่ะหนูว่า
โอเค
ที่เราเติมแก๊สเนี่ยนะครับ
เออ
อ่าระหว่างรอ
มัน
เราพูดถึง
ไง
บางทีรอคิวนาน
ความเป็นจริงไปด้วยไง
ค่ะ
เราก็ไม่รู้จะทำอะไรนะฮะเปิด
เดี๋ยวนี้ อ่า
ค่ะ
แอปพลิเคชันขึ้นมานะครับเรามี
ครับผม
ค่ะ
ฟีเจอร์ที่เป็นโซเชียล
โอ้โห
นะครับคุณสามารถที่จะกดเช็คอิน
ครับพี่
โอ้โหเท่อะ
เท่ไหมเท่ไหมนะ
โห
เท่อะ
ฮะ เช็คอินนะครับ
หล่อหล่อจริง
แต่อันนี้เช็คอินได้ต้องอยู่ในรัศมี1กิโลเมตร
ถูกใจวัยรุ่น
ๆถูกต้อง
อืม
เพราะว่าเราต้อง อยู่ในปั๊ม
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่จริง
อ๋อครับผม
ใช่
ค่ะ
อ่า
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์เพื่ออะไรครับ
ยังไงต่อครับ
เก๋อะ
บางทีเราไปปั๊มนะเรารู้สึกว่าเอ๊ะปั๊มเนี่ยไปเจอปั๊มดีใจมากเลยแต่ปั๊มยังไม่เปิดให้บริการ
ครับ ครับผม
ก็จะมีข้อมูลใช่เพราะว่าอันนี้เป็นสังคมเป็นการแบ่งปัน
แล้วก็บอกเพื่อนหน่อย
เฮ้ยอะไรกันวะเซ็ง
นะฮะ
เฮ้ย
ว่ะ
ไม่ใช่
เอาอะไรเงี้ย
<laughs> เรื่องแฟนทิ้งนี่ไม่ต้องลงนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่อะแหละ
โอเคโอเค
เอาลงเกี่ยวกับแก๊สเท่านั้นว่ายกตัวอย่างเช่นมีหัวจ่ายเท่าไหร่มี NGV ไหมมีร้านกาแฟไหม
ครับผม ครับผม
นะลองจินตนาการดูเรา
ห้องน้ำสะอาด
ห้องน้ำสะอาดไหม
แนะนำ
อ
ใช่
เพื่อน
เฮ้ยทำ
นะครับซึ่ง
๋อนี่เป็นการ recommend กัน
ไมเท่อย่างนี้ล่ะ
ใช่ ซึ่งตรง
มาที่นี่สิอาหารการกินก็ดีบริการดี
ใช่นะฮะ
อืม
มาก
ใช่นะครับ
อยู่ตรง
อืม
แล้วก็
นี้นะไม่ไกลอะไรอย่างเงี้ยคุยกันกับเพื่อน
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ได้
สนุกจริงๆนะฮะ
พอเราคอมเมนต์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปึ๊บ
ยังไม่พอนะฮะ
ปั๊บยังไงต่อคะ
มีเพื่อนอีก
มีคะแนนให้นะฮะ
โอ้โห
นี่ และ
คะแนน
มีแค่เรื่อง
คะแนน
ไปทำอะไร
คะแนน
ผมถามสั้นๆเลยคะแนนใช้ไปทำอะไรครับพี่
พี่
อันนี้ต้องถามคุณมงคลนะ
คุณมงคลครับคะแนนนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างครับพี่
ครับ ก็ คือในเมื่อมันเป็นเกม
ครับผม
ถ้าเกิดไม่มีคะแนนมันก็ไม่ตื่นเต้นเนาะ
นี่ไงใช่ฮะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
ครับ
เออ
เราก็เลยคุยกันในทีมงานว่าเอ๊ะถ้าเกิดวันนี้เราสะสมคะแนนไปเรื่อยๆแล้วจุดหนึ่งเรามาเอาคะแนนตรงเนี้ยมาแลกเหมือน
ครับผม
point ไงฮะ
อ๋
อ๋
เอามาแลก
อ
อ
มาแลกสินค้าต่างๆอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่
ใช่
สมของพี่มงคลเช่นอะไรบ้างครับพี่หรือว่ายังไม่บอกตอนนี้
ใช่ To be continue ครับ
นี
โอ้ย่พี่มงคล
นะครับผม
ให้เล่นเล่นไปก่อนนะครับ
ใจดีไปแล้วล่ะ
เล่นไปก่อน
เล่นเป็น mega point mega point
โอ้เหมือนเรารูดบัตรเครดิตเลยนะ
ดีจังเลยอ่ะ
แน่นอนสะสมแต้มนะครับสามารถใช้ได้
แหมอย่างนี้ชอบครับทำอะไรไปไม่เสียเปล่า
คือรู้สึกว่าตั้งแต่ฟังมาเนี่ยอันนี้พูดจากใจจริงเลยนะคะคือเราไม่มีอะไรเสียเลยพี่มีแต่ได้นะ
ว่า ใช่ใช่
ใช่
จริงๆนะคะสุดยอด
ใช่ครับ
อืม
มาก
โอเคนะฮะ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโซเชียลด้วยคือออกไปทาง
ๆอืม
Facebook นะครับเวลาที่เรามีปั๊มใหม่ๆใช่นะครับ
ตอบโต้กันได้ อืม
โหวัยรุ่นมาก
แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ
ครับพี่
อีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราไปเจอปั๊มใหม่
อ่า
ครับพี่
เรียกฟีเจอร์นี้
ค่ะ
Eureka
เป็นไปได้
ครับผม
เป็นไปได้คือปั๊มแก๊สที่เราเปิดใหม่ทุกวันใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ค่ะ
แล้วบางทีเราขับรถไปเจอปั๊มเอ้ยปั๊มไม่มีในแผนที่
ครับผม เออถูกต้อง
เราอยากบอกเพื่อนมากเลย
เออ
เราอยากแบ่งปันว่าเอ้ย
เอ้ยฉันมาเจอปั๊มแก๊สตรงนี้นะ
มีแป๊สมามีปั๊ม
ฉันมาเจอนะ
อ่า
ใหม่นะครับอยากจะ
อืม
ค่ะ
แชร์
ครับผม
ตรงนี้เราก็สามารถ add ได้
อืม
ก็คือสามารถ add ปั๊มใหม่ถ่ายรูปปั๊ม
เผื่อพูดเพื่อเป็นแผนที่ที่ให้เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเราเนี่ย
โหย
ใช่
เห็นว่าเรามีปั๊มตรงนี้
ใช่แล้วก็แผนที่ของเราเนี่ยจะขึ้น
ครับผม ครับผม
ทั้งหมดเลยนะครับ
เออเออ
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันทำให้คนใช้แก๊สเนี่ยรู้สึกว่ามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
พี่สุดยอดมากอ่ะ
มันเหมือนครอบครัวเนาะครอบพูดง่ายว่าครอบครัวแก๊สคือแบบว่าเออเรามีอะไรบอกกันแชร์กันอยู่ที่ไหนตรงไหนดีไม่ดีนะฮะมันง่ายขึ้นเพราะแต่ก่อนเนี่ยก่อนจะคุยกันก็ไม่รู้จักกันจะคุยกันไงเดี๋ยวก็เอ้ยเออต่อยกันหรือเปล่าอันนี้เป็นวิธีที่ดีมากๆเลยนะครับผมมีอะไรอีกไหมพี่
ใช่ ครอบครัวแก๊ส ใช่ครับใช่ครับ ใช่ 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 นะครับ ใช่
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือฟีเจอร์เกี่ยวกับ map
ฟีเจอร์เกี่ยวกับแบบอันนี้ก็ถือว่าเจ๋ง
นะครับ เจ๋ง
โอ้
ผมชอบ
มากนะครับ
นี่คือ
เล่นอะไรแบบนี้เหมือนกัน
เจ๋งสุดๆแล้วยังมีอีกเหรอคะพี่
ยังมีอีกฮะ
มีครับ
ครับผม
โหเหงื่อแตกแล้ว <laughs> เยอะมาก
นอกจากว่า คน ที่ หาปั๊มแก๊สแล้วเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
สนใจทีนี้สนใจแล้วนะครับ
อ่า
อยากที่จะสอบถามข้อมูลกับผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณมงคล
อยากจะคุยกับพี่มงคลโดยตรง
หรืออยากจะจองติดตั้ง
อืม
ค่ะ
บอกว่าอยากติดตั้งแก๊สแล้วเพราะว่าแก๊สเยอะเหลือเกินอยากใช้มาก
ครับผม อืม อืม
ตัวนี้ฮะเป็นฟีเจอร์ที่เขาเรียกว่าone minute คือ1นาทีเนี่ยสามารถที่จะจองได้เลย
จองได้เลย
โห
เพียงแค่เรากรอกข้อมูลนะครับ จองติดตั้งนะ
จองติดตั้งจองเช็คระยะ
กรอกยี่ห้อรถต่างๆเข้าไปนะครับยี่ห้อ
ฮอนด้ามิตซูนิส
อ่ะ
รุ่น
สันอืม
วันเดือนปีที่เราอยากจะจองนะครับ
อ่ะ
อ่า
แล้วก็เบอร์ติดต่อ
อันนี้รุ่น
ครับผม
นะฮะมีรุ่นมีเบอร์ติดต่อ
โห
มีรุ่นเพราะทุกอย่างมีรุ่นรถหมด
นะครับทีเนี้ยเราก็กด send ไปนะครับ
ครับผม
ก็ confirm
อ่ะสมมติผมถามแบบคนธรรมดาสมมติผมใช้บริการเนี้ยผมอยากไปติดตั้งปุ๊บปุ๊บรถผมรุ่นนี้นี่นี่นี่ฟึบแล้วไงต่อครับผมจะได้ติดตั้งตามวันเวลาไหน
ยืนยันอือหือ
จะมี
ที่เขียนไป
ทางนี้
ครับผม
ครับผม
อันนี้คือส่วนหน้าบ้าน
ครับพี่
หลังบ้านเราจะมีทีมงานดูแล
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อลูกค้ามีการสอบถาม
อืม
ครับผม
รายละเอียด เราตอบกลับไป
อืม
ลูกค้าอยากจองติดตั้งหรือจอง service เราจะต้องตอบกลับไปเหมือนกันว่าคิววันนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไหม
อืม เออ
ถ้าไม่ได้มีเวลาที่ใกล้เคียงไหม
อืม
ครับผม
แล้วควรจะเข้ามาเมื่อไหร่
อ
นะครับ
ื
โหก็คือว่าเรียกได้ว่าถ้าสมมติว่าเรายืนยันปุ๊บเนี่ย
ม ครับ
ไม่มีการขาดการติดต่อคือโต้ตอบกันทันทีแล้วก็มี
ถูกต้อง
ใช่
การเลือกวัน confirm กันเลยทีเดียว
อืมนะฮะสะดวกสบายและเจ๋งมากๆ
โอ้โห พี่คะถ้าพี่ทันสมัยขนาดนี้หนูว่าก็ติดแก๊สกันเถอะค่ะพี่
<laughs>
นะครับก็อีกหน่อย
<laughs> สะดวกเหลือเกิน
มีอีกไหมพี่
ถ้าแอปมันติดแอปติดแก๊สผ่าน iPhone ได้จะติดให้แล้วฮะ
อ่า
อันนี้ติดไม่ได้แล้วก็สุดท้ายนะครับฟีเจอร์
สุดยอดจริงๆอะค่ะ
ก็จะเป็นการติดตามข้อมูลทางแฟนเพจของ
ครับผม
Facebook ซึ่ง
ทาง
อืม
ตอนนี้เนี่ยคนใช้เยอะมาก
มงคลนะครับ ครับก็สามารถเข้าไป ร่วมเล่นหรือว่าร่วมติดตามข้อมูลตรงนี้ได้
ก็ศึกษาดูก่อนได้ถ้าใครยังไม่เคยติดแก๊สนะครับก็เข้าไปดูได้ที่
ค่ะ
Facebook นะฮะผมก็เข้าไปดูเลยเรื่อ่งราวต่างๆอุปกรณ์ต่างๆพี่เขาทำงานกันยังไงอะไรอย่างนี้ได้หมด
ใช ค่ะ โอ้โห
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้สะดวกรวดเร็วมาก
แต่ว่าตอนนี้ เห็นโปรแกรมชื่อ MeccanicGas
ครับผม
แต่เราไม่ปิดกั้นนะครับ
ครับผม
ทุกวันนี้ใครติดแก๊สแล้วจะเอาตัวนี้ไปใช้
อืม
เราไม่สงวนลิขสิทธิ์คุณสามารถโหลดไปใช้ได้เลย
นี
อ๋
่
Open ครับ
อเห็นไหมคะแชร์จริงๆ
นี่ครับน่ารักมากๆเพื่อคนไทยนะฮะด้วยกันเอง
โอ้โหพี่มงคลสุดยอดอะ
สุดยอดมากครับสำหรับวันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่เดี๋ยว
เป็นไงฮะไม่มีแล้วฮะ